Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ โซฟี Cooling Fresh Natural โตโยต้าโคโรล่าคลอส
ขอต้อนรับกลับสู่รอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ เกมนี้มีชื่อว่าใบให้ทา ทีมคุณแพทได้เล่นก่อนเพราะคะแนนนำครับนะครับผมหมวดสุภาษิตและคำพังเพยไทย
โอ้ยเก่งอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยเขาจบอักษรมา
อ่ะไม่แน่จะส่งใครมาคนแรกคุณแพท
ก็ต้องเป็นคุณยายดิ
ยายอะไป
มาเลยครับคุณป๋อมแปมครับขึ้นมา เรามีเวลาให้เก้าสิบวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นใครตอบถูกว่ามันคืออะไร วิ่งมาแทนยังไม่ได้เริ่มพร้อมนะ เริ่ม
กบ
คางคกขึ้นวอ
คางคกขึ้นวอมา
ช้างเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
ถูกต้อง
ไม่ต้องเล่นแล้ว
นก นกสองหัว
นกสองหัวคุณเผือกมา
สายไหม
ร้อยพัน
เย็บผักปักร้อยม้วน
มือ
มือ
ชกมัดมือชก
มัด
มัดมือชกคุณแปมมา
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ตาตำเมื่อกี้น่ากลัวมาก
งู งูงูกัด
งูกินหาง
งูกินหาง
ไปเรื่อยไปเรื่อยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อ่า
เก่งเลยอ่ะ
ตลับแป้ง ฟันเฉือนหั่น
เชือดไก่ให้ลิงดู
เชือดไก่ให้ลิงดู
หนีหนีเสือป่าจระเข้
หนีเสือป่าจระเข้
ปลา
ปลา
อ่าปลา
ปลาปลาบูทองปลา
โนโนโน
เอาหน่อยปลาหมอ
หมอตายเพราะปลา
ปลาหมอตายเพราะปลา แพทเอาหน่อย
ไม่
ลูก
เด็ก
ลูกไก่ในกำมือ
อ่า
โอ้
สาวไส้ให้กากิน
สาวไส้ให้กากินแพทมา
เร็วเร็วเร็ว
ปัง
แมว
อะไรล่ะปัง
แมว
อะไรตี
ตีแมวปิดประตูตีแมว
ปิดประตูตีแมว หมดเวลาโอ้โหได้ด้วย
โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโด
อาจารย์บุญเลิศ
อะไรอะไร
แกว่งเท้าแกว่งเท้าหาเซียน
แกว่งเท้าหาเซียนเอาง่ายๆพวกเขาเนี่ยไม่เก่งและเจอโจทย์ยากเขาได้ไปทั้งหมด สิบสามคำ อันนี้คูณห้ เป็นหกสิบห้าคะแนนบวกของเก่าอีกยี่สิบเจ็ดตอนนี้นำไปก่อนเก้าสิบสองคะแนน ไม่เป็นไรพวกเราทีมพระเอกทำได้ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยนะครับต้องได้ทั้งหมดสิบหกคำถึงจะชนะ สิบห้าแพ้นะครับวันนี้เหมือนกันครับ สุภาษิตและคำพังเพยไทย ตะกี้ไปเซตหนึ่งแล้วมันยังมีอีกเยอะ
เอา
ปั้น ปั้นเขาอยากชนะอย่างมากเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ได้
สุภาษิตนะ
เออ
พร้อม เอาให้ได้สิบหกคำไป
อบอบอบ
กบกบกบในกะลากบในกะลา
กบในกะลาถูกต้อง
ไก่
ไก่กระตัก
ไก่ไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่
ถูกต้องมาห้ามส่งเสียงห้ามส่งเสียง
กระต่ายตื่นตุ้ม
กระต่ายตื่นตุ้มมาแล้ว
เดินไปเดินบันได
ไก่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 
เห็นเขาขึ้นภูเขา
เห็นเขาขึ้นภูเขาอะไรมาแล้ว
เลียน้ำใต้ศอกเลียน้ำใต้ศอกกินน้ำใต้ศอก
กินน้ำใต้ศอกถูกต้อง
เลียน้ำใต้ศอก
โบเบ
โบเบไม่มี
โบเบ
อะไรวะแจวแจวมึงไม่แพ้เท้าลาน้ำ
เออพาเท้าลาน้ำเร็วเร็วเร็ว
อ่านหนังสือ
ตามตามที่แม่น้ำ
มือถือสากปากถือศีล
ถูกต้องมา
เอาเวลาสามทุ่ม
ทักไปเรือเสีย
ไม่ใช่สาว
สาว ชักแม่น้ำทั้งห้าชักแม่น้ำทั้งห้า
ทำไมไม่ชักไปเลยอ่ะ
มามาที่กระโหลก
มาที่กระโหลกมาที่กระโหลกเร็วเร็วเร็ว
มาหนึ่งมังกร
เสียสติเสียสติ
ไก่ไก่ไก่
เป็ด
ไก่
ไก่ไก่คนเทียมมาแตก
ถูกต้องมา
ครับ
ครึ่งชั่วโมงไม่ค่อยเล่นเลย
สิงโตเสือเสือเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ไม่ใช่
เสือจับเสือมือเปล่า
เสือมือเปล่าเร็ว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 
กินกินมาชักโลกชักโลก
ชักตะลุง
กระบอกหนังตะลุง
หนังตะลุง
มีชัก
ชักหน้าไปถึงหลัง
ชักหน้าไปถึงหลัง หัวหัวหัวล้านชนกัน หัวล้านได้หวี คุณต้องได้สิบหกถึงจะชนะและทีมพระเอกของเราได้ไปทั้งหมด
แปด
สิบสอง
น่าเสียดายน่าเสียดาย
นะครับสิบสองนะครับคูณห้าร้อยหกสิบบวกก่อยสิบหกนะครับแพ้ไปเจ็ดสิบหกต่อเก้าสิบสอง เพราะฉะนั้นทีมนะครับที่เข้าไปสู่รอบต่อไปพร้อมคะแนนสะสมไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับคือทีมฟิปากล้า ก่อนที่ทีมนี้จะไปเลือกว่าใครจะเข้าไปในรอบซุปตาเต็มสิบของเราและเล่นเกมเพื่อเงินรางวัลสะสมอีก หนึ่งแสน บาทนั้นนะครับผมเห็นว่าพวกคุณเนี่ยอยู่กันตรงเนี้ยแสงมันก็ส่องมาถ่ายละครกันก็อยู่ข้างนอกนะครับผมแต่บางคนเนี่ย หน้ายังใสอยู่อย่างคุณบอย
เฮ้ยพูดเรื่องแสงเรื่องแดดนี่มันต้องผมเลย
นี่คุณเนี่ยนะผมบอกให้คุณชอบทำกิจกรรม outdoor ด้วยยังไม่พอออกแดดเล่นกีฬาทีไรทำไมคุณไม่ไม่มีความดำความคล้ำ
ถูกต้อง ใช่ โดนแดดโดนน้ำผมก็สู้
คืออย่างผมเนี่ยผมเป็นลูกครึ่งฝรั่งไงเวลาโดนแดดนิดเดียวเนี่ยผิวก็แสบตัวก็แดงหน้าก็แดงไปหมดคุณมีอะไรดีเหรอครับถึงได้เฮ้ยเอามามามาเ
ครับ ฮะ
น่ะแสบแดงใช่ไหมคะ
พราะอะไร แสบแดง
ไม่น่าเชื่อเลย
เฮ้ย
ตัวนี้เลยแพทพกมา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมผมผมก็ฝากแพทไปเหมือนกัน
ไม่ต้องฝากเอาของออกมาเองสิ
แพทฝาก
ทำไมคุณสองคนก็ใช้เหมือนผมเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีเหมือนกันเลย
เดี๋ยวก่อนพวกคุณใช้อะไรช่วยบอกผม
เดี๋ยว
เฮ้ย
ที
เดี๋ยวอันนี้อันนี้
บอยบอยก็ใช้เหรอ
ใช่อันนี้ครีมกันแดด
ปั้นก็ใช้เหรอ
ใช่ผมตีกอล์ฟเนี่ยผมใช้ตลอดเลยมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันก็บางมากด้วยแล้วเวลาเหงื่อออกนะไม่เป็นคราบ
เฮ้ย โอ้
ใช้ได้กับทุกสีผิวจะสีคุณแพทสีคุณบอยสีผมก็ได้
เขาเขียนว่าอะไร C I E L O อ่านว่าเซียโล
เสียโล
เซียโลแล้วอย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์แบบนี้ผิวอย่างผมใช้ได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยครับพี่
ใช้ได้ทุกสภาพผิวครับ
ครับ
ก่อนอื่นแพทจะบอกว่าคุณพ่อเป็นผิวแพ้ง่ายเราร่วมงานกันมาเป็นสิบปีแพทรู้
ครับ
ตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะเพราะเขาไม่มีพาราเบนเขาไม่มีแอลกอฮอล์ซึ่งตัวนี้แหละที่ทำให้เกิดการระคายเคืองกับผิวเขาเลยตัดเลยไม่ใส่
ไม่ใส่เอาล่ะ
อันนี้คือแล้วดีมากๆนะเพราะว่าอีกอันหนึ่งก็คือที่บอกว่าใช้กับทุกสภาพผิวได้มันเป็น
ครับ
tone up ด้วยครับ
ใช่
ใครที่แบบว่าอยากจะหน้าสว่างขึ้นเนี่ยพอทาปุ๊บหน้าสว่างขึ้นเลยอีกอย่างหนึ่งของเซียโร่ที่ดีครับก็คือทุกคนเนี่ยถามว่าถ้าเกิดทุกวันนี้เราต้องใส่แมสนะหน้ากาก
ค่ะ
เออ
อนามัยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราทาเซียโร่เนี่ยเซียโร่จะติดแมสหรือเปล่า
ติดเปล่า
ลอกหรือเปล่า
เออ
บอกเลยว่าไม่ติดใช้ดีมากๆนะฮะ
โอ้มันจะอยู่กับหน้าเราไป
ถูกต้องเพราะมันซึมไปแล้วไง
อ่ามันซึมแล้วมันยึดติดอยู่กับหน้าเราไม่ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไปเลอะแมสเรา
มันซึมมันเกาะอยู่บนหน้าเราไปแล้ว ถูกต้องนะฮะ
นี่แล้วความต่างของมือสองข้างพี่ข้าง
นะฮะ
อ่
ซ้ายคือทาแล้วนะ
เห็น
เฮ้ย
า
ไหมมันสว่างขึ้น
สว่างขึ้น
นี่ทาทาเดี๋ยวงี้เดี๋ยวเรามาเรียงกันดีกว่าสามคนสามคน
ทันที
คนทางบ้านมีความปรารถนาอยากจะแสบตาคุณเอามาเรียงกันเลยได้ไหมครับนี่ไง
นี่นี่ อ่าอันนี้ขอบอกก่อนนะคือมันสว่างขึ้นนะไม่ได้ขาวขึ้นนะสว่างขึ้นกับขาวขึ้นได้เหมือนกันนะคุณคุณแพทนะ
ใช่นี่ไงก็เป็นผิวแพท
เออ
อ่า
ทาแล้วไม่มีรอยนะพี่
ยุคนี้สมัยนี้ต้องพกติดตัวตลอดเวลา
อ่ะแน่นอนคุณ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะแดดบ้านเรานี่มันเยอะแยะแล้วมันแรง
พ่อ
ยู วี มาอยู่ตลอดเวลาอันนี้ป้องกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้คือหลายคนบอกว่าต้องทาตอนออกแดดอย่างเดียวไม่ใช่นะอยู่ในร่มเจอแสงไฟอย่างนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์
ครับ อ่า
มี ยู วี หมดมี blue light นะฮะเพราะฉะนั้นทาป้องกันไว้ดีที่สุด
เยี่ยมเลย กันไว้ก่อนผิวจะได้สวยแบบพวกคุณ
ใช่
keyword ก็คือซึมไวไม่เหนอะคุมมันกันน้ำแม่ต้องเซียโร่เซียโร่
โอ้โห มันช่างครบหมดทุกอย่างจริงๆเลยผมอยากจะซื้อผมสั่งซื้อที่ไหนติดต่อใครอะไรยังไงได้บ้าง
ถูกต้องครับ ง่ายมากนะครับผมเข้าไปที่ Google หรือว่า Facebook นะฮะ search ว่า
ครับ
Cielo ก็คือ C I E L O หรือว่า add ไลน์ครับไปที่ แอท เอ ม้วนนะแล้วก็ C I E L O ก็คือ
อ่า
แอท Cielo นั่นเองนะครับผมหรือว่าง่ายสุดตอนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน
แอดเซียโร่ได้เลย ครับ
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้เลย
เออนี่ไง
ไปสั่งซื้อได้เลยนี่
นะฮะแบบนี้
ได้ทุกชนิดจะทำกิจกรรมอะไรนะครับอย่างคุณอาร์ตเนี่ยต้องใช้เยอะๆเลย
คุณมีมาให้ผมไหมเดี๋ยวผมแบ่งให้คุณ
มีแน่นอนนะฮะอ่ะ
ได้ฮะ
โอเค
สตีเว่น
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียกเองด้วย
นี่เดี๋ยวนี้เรียกโอ้ย หมดนี่เลยเหรอ
หมดนี่เลยครับ
โอ้โหขอบคุณม ครับขอบคุณทั้งสามคนนี่เอามาฝากผมด้วยโอ้โหอันนี้สบายแล้วเนี่ยคงใช้ไม่หมดเดี๋ยวแบ่งกับอาร์ตให้แล้วกันใครอยากได้บอกพี่นะมีเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับฝากด้วย
ครับขอบคุณครับครับมาอันนี้พกไปนะฮะมาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะครับที่คุณจะต้องเลือกแล้วนะครับว่าคุณจะเอาใครเป็นคนตอบใครเป็นคนใบ้ในทีมของคุณ
คุณยายอะตอบคุณยายอะเจอคนมาเยอะส่วนพี่เผือกกับพี่อาร์ตอะเขาเข้าขากันได้
โอเคเพราะฉะนั้นสองคนนี้ตอบสองคนนี้ใบ้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันนะครับว่าฝีปากกล้าของเรานี้จะสะสมแจ็คพอตไปอีก หนึ่งแสนบาทสมทบไปได้หรือไม่กลับมาสักครู่เดียวครับ
ทั้งสองทีมนะคะก็ทำกันเต็มที่มากๆเพื่อที่จะนำเงินรางวัลเนี่ยไปบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆสมแล้วจริงๆค่ะที่เป็น Hollywood Game Night Thailand Super Champ